สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนทั้งหมดนะ วันนี้สมใจก็ไม่รู้จะทำอะไร นั่งไปนั่งมาก็ ทำกับข้าวอีกแล้ว นี่ เครื่องแกงส้มนะ ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้ง พริกสดเอากลิ่นมันหอมๆนะพริกแห้งก็ เอาความนัว ความอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละ ก็มีหัวหอมหัวกระหัวกระเทียมหัวหอม ขมิ้นนะ ขมิ้นนี่มันจะต้องเหลืองสมใจก็เลยใส่เยอะหน่อยเพราะชอบ พริกสดนี่ ก็เครื่องจะหนักเครื่องหน่อยนะ พริกไม่ต้องเยอะ ถึงยังไงเราก็ต้องทำอาหารให้มีกินให้ได้นะ เรื่องของเรื่อง และวันนี้ก็ต้องปั่นเครื่องแกงก่อนจะทำอย่างอื่นเพราะว่าเขาบอกว่าไฟจะดับ เพราะถ้าหากว่าไฟดับแล้วสมใจจะต้องมานั่ง ตำเอง จะแกง กับสับปะรดนะ นี่ ปลาถ้ำหรือปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้ ก็จะปัดจนเครื่องแกงละเอียด ออกสับปะรด เสร็จนะ <coughs> ฉุนมาก ถึงค่อยเอาขึ้นเตา อันนี้เขาเรียกสับปะรดไม่แก่ไม่ไม่สุกนะสับปะรดอ่อน หรือสับปะรดแก่ เมื่อก่อนนี้นะไม่ใช่ต้องซื้อต้องขายนะมันจะขึ้นในสวนยาง แต่เดี๋ยวนี้สวนยางเขาจะไม่ค่อยปลูกกันแล้วสับปะรด มันก็เลยจะมีน้อยก็เลยค้าขายกันเลย เป็นอาชีพไปเลย บ้านสมใจเองก็ต้องซื้อเขากิน สนใจชอบฝานชอบ ปาดให้แบนๆนะ มันจะดูชิ้นใหญ่ เดี๋ยวนี้นะทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งปลาอันตรายหมดแล้ว เข้ามาเอาใส่สารเพิ่มน้ำหนักสารอะไรไม่รู้อะไร อะไรรัดรัดฟอสฟอรัสหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ดูข่าวแล้วก็ปวดหัวไปหมดแล้ว แล้วก็พยายาม กินให้น้อย ชอบก็กินให้น้อยหน่อยนะอย่ากินเยอะแบบถ้ากินเยอะแบบเมื่อก่อนนี่อันตราย อยากกินกุ้งก็กินสักตัวสองตัวพอ อย่าไปกินเยอะ กลัวร่างกายจะรับไม่ไหวนะ ไม่ใช่อะไร ถ้าสารเคมีเข้าไปมากก็มีสิทธิ์ช็อกได้เลย ได้จานหนึ่ง น้ำตั้งไฟก่อนนะ ใส่ สับปะรดลงไป ให้ความเปรี้ยวมันออกมา สักแป๊บหนึ่ง ไฟแรงไป หม้อจะไหม้เอา อันนี้ก็เป็นพริกที่สมใจปั่น ก็จะละเอียดมาก ใส่พริกสดลงไปน้ำมันจะทำให้สีสวยนะ มีกลิ่นหอมด้วย มันจะหอมพริกสดนิดนึง เอาปนกับพริกแห้ง เห็นไหม จะรอเขาเดือดนะ เดือดแล้วสีเหลืองชิมเลย ติดสีเหลืองติดพริกนี่ก็ต้องใส่ขมิ้นนะ ที่ว่าติดสีเหลืองก็คือมันหอมด้วยนะขมิ้นน่ะ ก็จะใส่ปลากระป๋องลงไป แกงแกงไป ไม่ที่จะทำยังไงแล้วนะ อะไรอะไรก็เคยกินหมดแล้วแหละ แต่ว่าต่อแต่นี้เนี่ยของที่เราจะกินอ่ะ เออกินพอได้อยู่แล้วไม่ใช่อยู่เพราะกิน ใส่สองกระป๋องเลย ก็จะใส่เกลือด้วยนะ เออไม่ได้ใส่กะปิทีสนใจนั่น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  ลืมก็ใส่ทีหลังได้ ไม่ใช่ปัญหา วันนี้บ้านสมใจเก้าโมงไฟดับนะ รับรองว่าทำอะไรไม่ได้ทั้งหมด นัว แน่นอนคือไม่เปรี้ยวนะเนี่ยก็มะขาม ไปเก็บมาจากโคนต้นนะ บ้านข้างๆเขามีมะขามอยู่ เพราะสับปะรดแก่มันจะไม่เปรี้ยวมากหรอก ถ้ามีเยอะๆสมใจจะเอาต้ม ใส่ขวดไว้เวลาเราจะแกงง่ายดีนี่มันมีน้อยนะ กล่องอย่าให้เม็ดมันลงไป ชิมรสชาติสักนิดหนึ่ง เอาถ้วยมารอเลยนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะได้ เชลฟี่สักนิด เปรี้ยวนะแต่ไม่เค็ม ต้องใส่เกลือเพิ่ม วันนี้พ่อบ้านเขามีทั้ง เนียงแก่เนียงเพาะนะ น่าจะเจริญอาหารได้อยู่ มาจ้าไปเที่ยวฟรีกัน แกงส้มสับปะรดกับปลากระป๋องจ้ะ ไปได้ไหมจ้าเพื่อนๆสำหรับมื้อนี้ อะไรนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมผลงานของสมใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้า